ปีกให้กูมันลงแบบนี้เลย
ตัวไม่มีทางหัวมันใหญ่
ครับครับ ครับเปิดหัวดาว
สวย
โอ้โหรหัสไม่มันเอาจัดเอาจ้าเลยนี่ว่า น้องรักที่ไม่มีปืนใกล้
ไป โอ้ยสวย เธอระวังข้างหลังเรา
เฮ้ยโอ้โหส่วนหัวกู
โอ้ย เฮ้ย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  เกือบไป
มันอยู่หลังกล้องมันอยู่หลังกล้องมันอยู่หลังกล้อง
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บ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 
เฮ้ย มีตัวพี่มาร์ท
สองตัวปะ
เออ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
ไอ้เฉย
พี่มาร์ทไปหาเหรียญเลยปะถอยเลย
เดี๋ยวถอย ข้างหลังอะ
ตายห้าเลยทีเดียวเชียวกูก็นึกว่าจะแบบไหวไง
เฮ้ยเออข้างล่าง
เอามันสวย
ดึงดึงตึงดึงตึงตึงดึงลมนะ
มีเหรียญยัง
เช็คมีแล้ว
ไป let's go มาเลย ลงโคตรไวลงไวกว่าเดิมเยอะ คาราเฟล คาราเฟลเหรอโอ้ไม่ได้เอาแม็กซิมมานี่ว่า เราต้องไปดูตัวละครก่อนนะครับว่าเราใช้อะไรบ้างนะครับมาดู
เดินหลุดตัว
ศพกู เฮ้ยมีตัว
เต้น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  ดึงดึงดึงล่างจะแปลงร่าง
โอ้ มาแล้วจ้า
เต้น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 ดูข้างหลังเลยทางขวา
ไม่มีเหรียญว่ะคนดู
เอ้ยอ้อมอ้อมไปข้างหน้าแล้วเปล่า เอ้ยเอ้ยวันติดบนไลฟ์สด
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ย
โอ้ยเอ้ยแทนนี้ตีใหม่อันนี้ตีใหม่คนละคนกัน นั่น
เฮ้ยทำไมไม่โดนเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา
แปลกวัวแปลก
ได้ปะ
ครับ
แฮม
ไปเลยจ้า
วิ่ง วิ่งวิ่งเลย วิ่ง
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเยอะหลัง เฮ้ย สวัสดีครับ พี่ตาใครอ่ะ เฮ้ยเทมันล็อกหัวเท อะไรนะ เฮ้ย ตัวลิงจะไม่ได้
เชื่อมันเล่นโหดจัด
เอส วี
มาแล้วเหรอวะ โอเคครับพี่แม็กพี่แม็กดาแล้วบอกต้องตะโกนใช่ไหมพี่แม็ก โอเคครับพี่แม็ก เฮ้ย เฮ้ยมันเอากูจริงนะเนี่ย
เยี่ยมไม่ได้แล้ว
มันเอากูจริงนะเนี่ยไอ้เหี้ยน่ะ
คนว่าไหว สองตัว
ยังไม่มาเลย
แล้ว
เชี่ย
อ้อมเดี๋ยว
มันเอากูจริงนะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยวางไม่ติด กูเกือบตาย
เออเดี๋ยวแค่อะไรผิด
เฮ้ยไอโอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น่าได้เล่นเลยอ่ะ วิ่งแล้ว คนลง อายุโอเคยังไง
มาดิ
สวย
ไอ้สัตว์ มาดิยึดแม่ น้องรัก มืดตี อ่าฮะ
เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โคโน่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  รอโคโน่หมดสอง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 ตัวสองตัวสองตัว เฮ้ยสายก็มาสายก็มา
ไม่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 
สองสองตีสองตีสองตีเลย
ไม่ได้
สี่ตัวข้างบนอ่ะ
ใช่ใช่เอ้ยหนูต้องเข้าวงหนูต้องเข้าวง
กูไม่ได้เอาจุดมาด้วยไอ้เหี้ยกูเอาอะไรมาบ้างเนี่ย บอกทิศบอกทางยากไปหมดเลย
แค่หาย
เฮ้ยเหี้ย หมายิงซ้ายได้ป่าวะตรง แต่พี่มาสแนปซ้ายระวังนะพี่มาสแนปซ้ายอะ
ใช่ เคเคเค
สแนปซ้ายมันจะเห็นทั้งตัวเลยสแนปขวามันจะเห็นแค่ปืนเอาวิ่งแล้ว เฮ้ย ทำไมตะโขบแปลกๆวะ
เฮ้ย ไอ้ตัวกดไม่ติด
มันจะวิ่งนั่นน่ะ เหมือนเราลุมยิงฝั่งนั้นหมดเลยวะ
เห็นไหม ว่ามันว่า ว่าเจ็บ ตายเจ็บตายเจ็บแต่มันเอาเลยเอา
สวย
หรือมันเอา
กระสุนเหลือร้อยสี่สิบ
เชี่ยเจ้าหลังวะ
หลังหลังเสาไฟฟ้ามันตายหมดแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่เลยแต่มันเอาแต่มันเอา เคเคเค
วิ่งขวาดีกว่า
ไป น่ามันยิงกันเห็นไหม จ้า
กูจะเอาให้แล้วครับพี่มาร์ทขึ้นกว่ากูด้วย
เป็นแนวของสี่
เสียงตีนพี่มาเนี่ยมา ขวาไม่มีเล่นได้อยู่ เออเนินเนินนี้แหละสบาย เฮ้ยข้างบนมี
เดี๋ยว
โอ้โหเฮียมันยิงแรงจัดเฮียกอกกูแตก
เธอลองใต้ต้นไม้ เฮ้ยเทนคิดต้นไม้หนึ่งต้นไม้หนึ่ง ต้นไม้หนึ่ง
ดาว
ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองระเบิด
เอาแม่งเลยเฮีย
เขาได้ปะ เทนตายดีกว่า เทนข้างข้างข้าง
จอดเลย เฮ้ยจะดาวแล้วสวย ชุบได้สวยดีมาก มีมัดไปหายาก่อนหายาหายา
เทนเทนมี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 เทนมีหรอ เทนมีหรอ
เชี่ยยาเหลือสองกล่อง
เออย้ายไปสองกล่อง
มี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 ไอวอลป่ะมีไอวอลป่ะ
มีมีมีหนึ่งมีหนึ่งมีหนึ่งอะไร
มีลูกเดียวเอง
พี่ว่าเทนพี่ว่าเทนน่าจะได้ใช้เยอะกว่า เฮ้ยเทน อุ้ยขวา
ไอวอลหมดไอเย็ดแม่ ไอซัวหมด
เทนเทนนี่ได้นี่ได้นี่ได้
วู้ เชี่ยยาหมดไอสัตว์
อ่ะเทนหนึ่ง
ไอวอลหมดแล้วจ้า
ที่มันดัน ได้เข้ามาแล้ว ช้า เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยแล้ว
โอ้โดนหัวแล้วก็แล้วก็เจ็ด